สวัสดีครับ ผมปานเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมีน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 13 เมษายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ธันวาคม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 6 ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 3 แล้วก็เลข 3 ครับดาวอังคารจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 4 แล้วก็เลข 4 ครับดาวพุธนะครับจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 4 และย้ายต่อจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 26 ส่วนเลข 1 ครับดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่ 16 แล้วก็เลข 9 ครับ ดาวพระเกตนะครับพระเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 25 ธันวาคม นะครับส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นภาพรวมนะ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็ส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับค่อนไปในทางที่ดีทิศทางความเป็นไปเนี่ยก็ยังคงคล้ายๆกับในช่วงเดือนที่ผ่านมาซึ่งเป็นไปได้ทั้งในด้านดีและด้านเสียนะครับเรามาดูกันในด้านดีก่อนนะครับในด้านดีคืออะไรในด้านดีก็คืองานที่เกี่ยวกับต่างแดนถิ่นไกลนะครับ ต่างชาติต่างภาษานะงานที่เกี่ยวกับพวกคนต่างจังหวัด หรือว่างานต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่ง งานท่องเที่ยวนะครับการเรียนการศึกษานะในต่างแดนถิ่นไกลอาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้นะครับหรือการไปเรียนในต่างประเทศก็ได้นะงานที่อยู่เบื้องหลังนะคอยสนับสนุนให้คนอื่นเนี่ยประสบความสำเร็จงาน ด้านล็อบบี้ยิสต์งานเกี่ยวกับครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวกับความเชื่อสิ่งลี้ลับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์นะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมีนได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับในช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากอะไรครับดาวพฤหัสบดีนะซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์นะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนะแล้วก็เป็นดาวการงานด้วยดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับตอนนี้โคจรอยู่ในภพวินาศนะวินาศคืออะไรวินาศคือต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาสมถะสันโดษก็ได้นะครับเพราะนั้นนะแล้วหมายถึงเรื่องลี้ลับอยู่เบื้องหลังก็ได้นะไม่เปิดเผยก็ได้เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยชาวราศีมีนนะครับท่านใดที่ทำตัวแบบอะไรครับสมถะสันโดษเรียบง่ายนะครับหรือว่าไปปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะมากขึ้นช่วงนี้จะดี ช่วงนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ นะรวมทั้งเรื่องการงานด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ก็คือด้านดีของภพวินาศนั่นเองนะครับส่วนด้านเสียคืออะไรด้านเสียก็คือนะครับการงานนะครับจะมีเกณฑ์การโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะมีอุปสรรคมีปัญหานะและการงานก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดข้อผิดพลาดนะการทำงานจะมีเรื่องติดขัดนะครับไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควรหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดนะในเชิงลบนะเกิดขึ้นมาในที่ทำงานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการทำงานก็ต้อง มีสตินะมีสติใช้เหตุผลนะครับพยายามรอบคอบไม่ประมาทนะแล้วก็จะทำอะไรก็ต้องพิจารณาตรวจสอบให้เรียบร้อยดีก่อนที่จะปล่อยงานนั้นออกไปนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโอกาสที่การงานของเราจะเกิดข้อผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะง่ายนะอาจจะลอดหูลอดตาไปได้ครับเพราะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินเนี่ยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมามีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยมีลาภลอยได้เงินก้อนใหญ่นะครับอาจจะเป็นเงินโบนัสก็ได้เนาะอาจจะเป็นเงินโบนัสเงินปันผลก็ได้นะทั้งที่นั้นเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ดาวอังคารนะครับส่วนหนึ่งนะครับดาวอังคารตอนนี้โคจรเข้าสู่ ราศีพิจิกเป็นเกษตรนะครับเกษตรคือมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานอยู่ในภพสุภะสุภะคือความเจริญก้าวหน้านะนอกจากดาวอังคารซึ่งทำหน้าที่เป็นอะไรครับเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงการเงินนะการเงินสิ่งที่ได้มาตอนนี้โคจรเข้าสู่นะครับภพสุภะความเจริญก้าวหน้าเพราะนั้นการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะอีกทั้ง ดาวอังคารนะครับพออยู่ในราศีนี้นะครับอยู่ในราศีพิจิกภพสุภะยังได้เกณฑ์พิเศษอยู่เกณฑ์หนึ่งเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะอันนี้อุดมเกณฑ์อัมพุนะครับก็คือดาวอังคารอยู่ในภพสุภะนะอุดมเกณฑ์คืออะไรอุดมเกณฑ์คือความอุดมสมบูรณ์คือทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์รายได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้การเงินนะการเงินจึงดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานะส่วนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จรายได้ก็ยังคงโคจรเป็นเกษตรนะครับเป็นปึกแผ่นเป็นฐานนะอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะอยู่ในภพลาภะ นะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะนั้นด้านการเงินก็ถือว่าขยับดีขึ้นอาจจะได้มาจากอะไรครับจากความรู้ความสามารถของเรานั่นแหละจากความขยันขันแข็งของเราจากความพยายามของเรานะความละเอียดรอบคอบของเรานั่นแหละครับเป็นเหตุให้การเงินเราดีขึ้น นะเพราะนั้นต้องพยายามใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆนะในเรื่องของการเงินเนาะนะครับต้องขยันขันแข็งเนาะเอาจริงเอาจังทุ่มเทนะครับมีความพยายามอดทนนะครับต้องละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะครับนะก็จะไปกระตุ้นให้ดาวทางด้านการเงินนั้นทำงานมากขึ้นเราก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับนะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับนะสิ่งที่ต้องระมัดระวัง สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะครับเตือนทั้งหมด2ข้อครับเรื่องแรกเลยก็คือ1นะครับความขัดแย้งในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ง่ายนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับนะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันก็ต้องค่อยๆพูดค่อยจากันใช้เหตุผลนะครับไม่ใช้อารมณ์เนาะพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันปัญหาต่างๆก็จะได้ลดน้อยลงนะครับส่วนเรื่องที่2อันนี้เตือนกันทุกราศีก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับการเจ็บป่วยกระทันหันความรุนแรงความขัดแย้งนะครับนะแล้วก็ต้อง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ต้องระมัดระวังเรื่องของร้อนนะฟืนไฟอัคคีภัยนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรกลุ่มนี้เนี่ยนะก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติเพราะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับทันทีทั้งนั้นก็เกิดจากอะไรเกิดจากดาวบาปเคราะห์นะครับโคจรนะส่งกระแสถึงกันนะเช่นอันนี้นะครับเลข3ดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเล็งอะไร เล็งพระราหูนะเลข8นี่พระราหูนะโคจรร่วมเรือนกับดาวมฤตยูนะคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดนะคู่ปัญหานะครับนะ แล้วก็มีดาวเสาร์นะครับนะดาวเสาร์นี่ก็เป็นคู่แตกหักคู่ผ่าตัดเหมือนกันนะกับดาวอังคารนะโยกหน้าดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์ก็ทำ มุมคาดนะถึงดาวมฤตยูแล้วก็ตรีโกณถึงพระราหูด้วยนะครับเพราะนั้นดาวบาปเคราะห์ส่งกระแสถึงกันก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่7ถึง14 7ถึง14แล้วก็19ถึง21 19ถึง21นะครับส่วนทิศที่ดีมี2ทิศนะครับได้แก่ทิศใต้กับทิศตะวันตกเฉียงใต้นะทิศใต้กับทิศตะวันตกเฉียงใต้ส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่นะผู้ที่มีอายุมากกว่านะหรือเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ครับนะเพื่อนเก่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีมีนเนี่ยนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเนาะนะในช่วงนี้ก็รักกันดีมีความสุขครับมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นอาจจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศด้วยกันก็ได้นะครับ แล้วก็ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยก็มีโอกาสนะที่เราจะต้องเดินทางกลับไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะในภูมิลำเนาต่างจังหวัดนะครับหรือไปท่องเที่ยวก็ได้หรือไปเที่ยวก็ได้นะครับนะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักก็คือในช่วงปลายเดือนนะครับมีโอกาสนะชาวราศีมีนมีโอกาสจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกับคู่ครองได้ง่าย นะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะโดยเฉพาะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นอะไรในเชิงลบต้องระมัดระวัง นะครับต้องพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันครับปัญหาต่างๆก็จะได้ลดน้อยลงนะครับ ส่วนคนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับนะแต่คนถูกใจที่ว่านี้ก็นำความยุ่งยากวุ่นวายมาให้ด้วยเช่นกันนะเพราะช่วงนี้ดาวความรักไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะโดยภาพรวมนะครับดาวความรักไม่ค่อยจะสู้ดี ความรักในช่วงนี้เนี่ยมักจะเป็นความรักในลักษณะแบบแอบรักแอบชอบหรือเป็นแบบรักสามเศร้าเป็นรักสามเศร้าก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้อง ดูดีๆเนาะนะครับใครที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องตรวจสอบสถานะให้ดีครับเพราะว่าเขามีเกณฑ์มีโอกาสนะครับที่เขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วก็ได้เพราะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ